วันนี้ครับต้องชมยาวๆนะครับนะ วันนี้ต้องชมยาวๆครับเพราะว่าเมนูมัน หลากหลายเหลือเกิน
เราเก็บตังค์ไว้ด้วยเร็ว
วันนี้จัดเมนูยาวๆเลย
ครับ
มีแกงส้มกบ
อย่าบอกคอมเมนต์ตา
โอ้ไปบอกเออ
อย่าบอกคอมเมนต์ไว้ซะเลยต่อเดี๋ยว
ชมยาวๆครับ โอ้ย โอ้ไหนใส่เสื้อเรียบร้อยนะ
ไม่ได้ดับมาไม่พื้นอยู่
ดูมาได้คนวันนี้
ปัดอะไรนะ
ที่ม่านที่ม่าน
อ๋อครับครับไม่ปืนเราเตรียมการไว้กัน
ครับสวัสดีครับ
ดีครับผม
ครับสวัสดีในวันที่ฝนตก
ครับ
วันปีใหม่คุณเปียก
ครับไม่พื้นนะลุยไปนิดเดียวไม่ลุยแต่ว่าเล่มันโป้งไม่เลยเหรอ
ครับ
ถึงแต่ว่าเทศใหม่น้อย
ครับวันนี้เราอยู่ที่เลื่อนบัวเท้าครับ
ๆเริ่มบ่ตามเหมือนเดิมครับ
บ้านสวนทองคำ
ครับ
วันนี้ครับต้องชมยาวๆนะครับนะ วันนี้ต้องชมยาวๆครับเพราะว่าเมนูมัน หลากหลายเหลือเกิน
เราเก็บตังค์ไว้ด้วยเร็ว
ครับวันนี้เดี๋ยวจัดกันวันนี้จัดเมนูยาวๆเลย
ครับ
มีแกงส้มกบ
อย่าบอกคอมเมนต์ตา
โอ้ไปบอกเออ
อย่าบอกคอมเมนต์ไว้ซะเลยต่อเดี๋ยว
ชมยาวๆครับไปลุ้นกันเดี๋ยวไปเรื่อยๆครับ
ครับ
รับรองวันนี้มีประมาณไอ้ยะ
เดี๋ยวผมมาคุยนิดมาคุยก่อน
โอ้ครับโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวครับชมรายการได้เลยครับ
ว้าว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 
ผ้าลาย30กลีบ ไอ้ ลิงงัวดอกงัวลกดัน
ให้ดัน
ส้มลม เนื้อสั้นนอกสั้นใน
โอ้ยกรอบจริงเหรอจริงนะ
ถึงลวกกันว่านะ
ครับครับ
มัน
มันเจียไหนแต่เดี๋ยว
เจียไหน
รับข้าวกัน
ลวกให้พอนาดดีกับ มาปลานี้กับนี่กับ เป็นอ่างหมู
นั่นละกินเป็ดนะ
ถึงปลาเนี่ย
ยังได้กิน
คุกดอน
ไอ้นี่ใช่ตัน
ใช่ตันนี้
หมดลูก
จัดเมนูเลย
หมดลูกหมู วายย่ำผลกับนี้แต่เดี๋ยวกับอ่าง เพดานนี่
ไอ้นี่กรึบกรึบตื้นนู่น
มันกึดกึดกัน
ถึงอะไรกันดึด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 
ไอ้จ้า
ดึดดึดกรึบกรึบดึดดึด
ก็แรงลาไปดอก
แต่ไม่ปลือวันนี้เรามีผู้ช่วย
เตรียมเครื่องไว้ย่ำอ่างหมู
วันนี้ใจวัตถุดิบมากเพราะว่าเรามีหลายเมนูครับ
เตรียมเครื่องไว้ย่ำ
พร้อมยำเลยนั้น
ให้มันได้เย็นนี่พี่นี่โอ้ยจังเสียวนี่เรียกไม่รู้กี่ตัวนี่ตามนี้
คลั่นอ่ะเนี่ย
มันกึดกึดไปนี่เวลาเขียวมันมึกกัน
เรื่องคนก็ชอบก็ว่าร้อย
นั่นไง
เฮ้ยถึงหมดไปเลยปลานูด่ะ
ไปเลย
ดึดดึด ดี
ไก่บ้านเหรอ
ไก่บ้าน วันนี้ว่า สักเมนูอ่ะเดี๋ยว
ได้นะ
ถึงนี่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 จังเสียนี่
อะไรเลยนะ
กบ
ว้าวเวลาทิ้งจังไปเลยเลยนี่
เมนูจังวันนี้
ไม่ได้เรากินได้ไหมต่อเดี๋ยว
ครับเมื่อไรคนเดี๋ยว
ครับครับ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวว่าจองมาบัดลือ
ใช่ครับ
แต่นี่ผมว่าเดี๋ยวบอกอะไรว่าเก่งร่มไปจะน้อมหน่อยเดี๋ยว
มันโกกันเลยชุดมัน
กลับมันจะเลยเดี๋ยวผมพักอันนี้ก่อนว่านะ
ครับผม
โอเคครับ
จับจับนะ
ไก่มันจังจัด
ไก่เจ้าเนาะวะ
เดี๋ยวเรามาจะไปนู่นเลยก่อนกับแกงส้มกบใบจะน้อม ตรงนี้ใส่กันกับเหลืองกวานกัน เครื่องในก็จิ้มเครื่องในฟังว่ากัน
ได้
กำลังจะแกงส้มกบทุเจต
ครับผม
ลวกจิ้มก่อนวะ
โอเคได้เลย
รองท้องก่อนวะเจ้า
ได้ผมก็เลื่อยมาพอดี
ฮ่าถึงเลยเราเนี่ย
นุ่มเทียนค่ะ
ไอ้ยานุ่มปุ่นบ้านนะ
ค่ะ ขนมเทียนเจ้าดังค่ะ เวลามีออเดอร์พี่ฝนก็คือจะสั่งเสริมของน้องตลอด
นิ่มนะ
ร้อย
แป้งนี่นิ่มมาก
กินแล้วยำนี่คือถ้าเป็นกันถ้าไม่หยอกหวานแล้วไหมล่ะ
ไม่ต้องไปกัน
แล้วมันจะมาเลยไหม
ปัดปลือบังรสชาติไอ้นุ่มเทียน
อ๋อเจ้าอย่างเดิมร้อยร้อยร้อย
แป้งก็จะนิ่มเป็นพิเศษเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับเมนูแกงส้มกบ น้ำร้อนปรุงกับลงเครื่องแกงไปเลย เอานี่เริ่มนุ่มหวาน
ครับพูดเปล่า
วันนี้แกงส้มมันต้องมีทุกรสชาติหวานเปรี้ยวเค็ม ลงกบไปเลยครับ ไอ้ย่าน้ำแกงปรุงดีจัง กบวันนี้ประมาณ3 โล
ตามหัวตามหัว
3 โลว่ากับ สเต็ปดีจังบดีคอนี่อยากเป็นอย่างวะเลย
นุ่มหัวหลานค่ะ
ไอ้นุ่มโบราณใช่ไหม
วัวหลานเปลือก
ในพระกลางก็เดี๋ยวแล้ว
กันนุ่มหัวหลานมา
เบอร์
ใกล้ๆบัวลอยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ผู้ช่วยแม่ครัวมาแล้วก็เริ่มเตือนแล้ว
เริ่มเตือนค่ะเริ่มเตือน
นี่เราทำร่องแป้งนะนี่เป็นดอก
ลองสี
นี่ที่ดอกอัญชัน
ค่ะ
ทำสีขาวครับดอกอัญชันนั่นนี่ครับ
ค่ะ
แขกทุกแขกทุกแขกทุก
แกทุกอ่ะด่างทองมาอย่างนี้แล้ว
ครับปรุงแล้วครับ
วันนี้เราใส่ส้มตีน
เปลือกหน้าร้อยอย่างไรเปล่านี่
หลังจากที่ว่า
ลุงจัด
ปรุงรสชาติด้วยน้ำมะนาวแล้วก็ความเค็มความเปรี้ยวได้ลงตัวแล้วครับ พร้อมทานแล้วครับลงไปจะน้อมเลย
คิ้ว
พร้อมชิมครับ กับเมนูแรกแกงส้มกบใบจันหอม
โอเคแน่
ได้ไหมเบื่อน
แล้วเปล่าร่องน้อยเบื่อพลัดบาเลยนะ
มามันจะมีส่วนรวม
กะทิตัวผู้สาวเลย
ครับ ใส่ก่อน
มายีดอะไร
เก่งเก่งมือนี่มือชุดยอด
ก็ไม่มาสายพ่วงกันนะพี่นะ
มัน
แกงส้มกบใบจะน้อม
มันหอมมันจะหอม
โดยเป็นฟินร่วงเออ
สมุนไพรลงไป ใส่หัวกาวหัวมาเตรียม
สักเมนูเราครับ กับเมนูที่ร้องต้มเซ็บ เครื่องในหัว จัดไปเลยจัดไปเลยเมนูต้มเซ็บ
เจ๊เหรอ
จัดเลย นุ่มหัวลาน
โอ้ล่ะ
โอ้ล่ะ
กะทิสด
หนวดหนวดเขาเรียกหนวดเป้ง
เย็นนี่กองเด็กเลย
อ๋อนี่จัดตรงซีกันเลยครับ
มานี่
ที่อย่างกันที่ธรรมดา
พร้อมเริบพร้อมเริบ นุ่มโบราณ
ตรง
ว่านั่นยังดังนุ่มโบราณ แล้วก็นุ่มเตียน
อร่อยเลยอร่อยเลยอร่อยอร่อยครับอร่อย
นี่แต่ไม่ได้มา
หวานเจี๊ยบ
พบกันแล้วยังได้ปรึกษากันเพื่อนๆจบดีๆเพ่นายอำเภอยังนัวนู่ผู้กับผู้กับผู้กอง ของว่านกับซุกกันเร็วตั้งนุ่มเตียนดำนุ่มโบราณ
ของหวานนาใกล้ดีนะ
ครับซึ่งแต่เดี๋ยวเราไป ต้มเซ็บเซ็ตเราทำไก่ใต้น้ำซึ่งไก่ใต้น้ำนี่เครื่องปรุงนี่ก็เป็นเครื่องแกงคั่วใช่ไหม
เครื่องแกงคั่วแต่ว่าผมทำให้เบาไว้บีนี้ ผมเน้นเป็นตังเคยแล้วก็ความเป็ดนี่จะ หน่อยว่ากลัวเป็ดสักนิด
คือแค่เป็ดหล่นน้อย
ครับเคยนี่ไม่ใช่ใช้ปลาลาแทนเคย ประมาณนี้ที่ไม่ต้องไอ้เนี่ย
ๆมันจะได้มากนะ
จะได้มากับถึงไอ้นี้
กลม
อันนี้น้ำปลาร้าบีนี้ เราที่เราไม่ได้เคยหมดแล้วเราได้น้ำปลาร้าแทน
อ๋อ
ถึงแหลกเดียวในเกลืองั้นผมได้เกลือยิ่งแหลกเดียว คลุกกันเลย คลุกข้าวไว้ให้ดีเลย
นี่ครับ
ที่จ้ำน้ำ
ที่มาของคำว่าไก่ใต้น้ำ
ครับนี่ไก่อยู่ล่างแต่น้ำอยู่บนมันเป็นการควบแน่นเนี่ย พอน้ำมันร้อนถึง
พอไปอยู่ในหน้าข้างนี้แบบนี้
ไอ้เหล่าเอ้ยมันหย่อนลงล่างมันใหญ่ขึ้นบนนะน้ำอยู่น้ำเลย
เอ๊ะเอาที่แค่นี้ออกไปกันแล้วมันโยก
อย่าอายโผเลย
นี่แกงนี้ได้หลัง แต่ได้ก่อนมานานเม็ดเลยมันเล็กนะ
นี่จ่านุก็เตือนอยู่นุ ก็รุ่นเบอร์อยู่
เราโต๊ะลงมาไม่รู้นะ
โต๊ะขึ้นมาหน้าว่าเตือนอยู่
โอ้ ดูเวลาไปไหนนี่
กับทุกเลยครับ ไก่ใต้น้ำครับ
ไก่ใต้น้ำค่ะ ร้อยจัง
นี่ก็ไปได้
ไหนใครเป็นประธาน
ตั้งแต่เรียนมา
ประธานไหมนี่ นี่ร่องนางอยู่ ตูเป็นประธานทีนี้ปากอเป็นร่องนึงบนเป็นร่องร้องมา
ให้เราร้องตอนนี้มีเราร้องอยู่เนี่ย
เฮ้ยแต่ว่ารุ่นโลกนี่จริงนะเราอยู่ไม่แก่พี่
โอ้ แก อายุเป็นเพียงตัวเลข
หนึ่งสองสามเย้
โอ้ย
ดีใจกับคนทุก ดีใจกับเพื่อนเอด้วยนะคุณวัชรีรางวัลไกลเกี้ยง
ไก่ใต้น้ำ วันนี้คือจัดกันไล่เมนูไปเลยแต่เดี๋ยวเซตนี้ก็ต้มเซต เริ่มเปื่อยแล้ว
ต้มเย็บมาแล้ว
ครับ
ต้มเย็บมาแล้ว
เริ่มเลยใช่ไหมครับจัดเลย
ผม
ในวันเบาๆที่ทำให้เรามาพบกัน ภายใต้แสงจันทร์มาพบปะกัน ที่นี่ ยกแก้วชนกันเพื่อสานสัมพันธ์ ไมตรี ในยามราตรีและเสียงดนตรีผ่อนคลาย
กับแกล้มสุราน้ำแข็งโซดายกมาเต็มที่ อยากเมาก็รินเอาสิอยากเล่นดนตรีเชิญตามสบาย นาราตรีนี้ขอเชิญน้อง
เมนู
ด้วงผัดกระเทียมพริกไทย
นาราตรีนี้ขอเชิญน้องพี่ทั้งหญิงและชาย ลุกขึ้นเต้นเพื่อผ่อนคลายบทเพลงหลากหลายสามชารำวง
มีสุข มีเศร้าเรามาร่วมกัน สายใยสัมพันธ์น้ำจันทร์ร่วมแรงแบ่งใจ ดนตรีผ่อนคลายให้หายเศร้าใจถึงจะอย่างไร ที่นี่มีมากกว่าเพื่อน ในวันเบาๆที่ทำให้เรามาพบกัน เป็นความสัมพันธ์มาพบปะกัน ที่นี่ ยกแก้วชนกันเพื่อสานสัมพันธ์ ไมตรี โอกาสหน้ามีพบกันอีกทีที่แสงสุรา โอกาสหน้ามีพบกันอีกทีที่แสงสุรา